สวัสดีค่ะ วันนี้แหม่มมาแม่กลองตรงนี้เป็นเขื่อนวัดเพชรสมุทรประมาณเกือบ7 โมงเช้าใช่ค่ะ ตอนนี้น้ำลงน้ำยังไม่ขึ้นเลยค่ะ ตามตารางน้ำของกรมอุทกศาสตร์กองทัพเรือ ตอนนี้น้ำทะเลหนุน 2.4 เมตรได้ว่าละน้ำถึงได้มีแค่นี้ บริเวณฝั่งวัดเพชรสมุทรเนี่ยจะเป็นที่ต่ำถ้าอยากหนีน้ำมันก็ต้องไปทางเรียนอนุบาล แล้วก็โรงเรียนวัดป้อมแก้วไปทางนู้นเลยไม่เจอน้ำแน่นอน แต่ถ้าเกิดมาตรงนี้แล้วมีน้ำทะเลหนุนน่ะเจอน้ำแน่ๆ บรรยากาศยามเช้าสมุทรสงครามเงียบสงบนะคะแอบเห็นอะไรสีทองทองตรงนู้นหลวงพ่อองค์ใหญ่ตรงวัดใหญ่อะเสร็จแล้วค่ะ โอ้โห สีเหลืองทองสวยงามมากเลย แต่ข้างล่างยังดูเป็นตึกโล่งๆอยู่
ตรงนั้นจะเรียกว่าสะพานแขวนชมวิวแม่น้ำแม่กลองอยู่ตรงวัดใหญ่ เป็นแลนด์มาร์คแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดสมุทรสงคราม ที่เป็นรูปแม่กลองอะแหม่มเคยขึ้นไปแล้วค่ะ สั่นพับๆเลย เพราะว่ามันสูงด้วยหรือขึ้นไปตอนมืดด้วย หรือว่ามันเป็นสะพานแขวนมันก็เลยโยกเยกหน่อยๆ ใครยังไม่เคยไปน่าจะลองไปสักครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา 11 โมงแล้ว น้ำทะเลหนุน 3.6 เมตร ช่วงริมน้ำวัดเพชรสมุทรเนี่ยยังมีทางแห้งๆให้เดินอยู่ค่ะ ถนนเส้นนี้น้ำท่วมเรียบร้อยแล้วค่ะตรงนี้เริ่มมีไม้กั้นแล้วนะคะ ไม่ให้รถเข้ามา เพราะว่ามีน้ำวันนี้วันอังคารน้ำจะขึ้นแบบนี้ตอนช่วงประมาณเที่ยงเที่ยงบ่ายๆจนถึงวันศุกร์ที่ 14 เลยนะ ถ้าจำเป็นต้องมาธุระที่แม่กลองตอนประมาณเที่ยงเที่ยงบ่ายๆก็เลาะไปทางเส้นอนุบาลสมุทรสงครามหรือว่าวัดป้อมแก้ว เพราะว่าตรงนั้นอาจจะเป็นที่สูงกว่าตรงไปตามถนนเนี่ยไปธนาคารออมสินนะถ้าอยากจะมาลุยน้ำก็ใส่กางเกงขาสั้นแล้วก็เอารองเท้าแตะมาด้วย ทีนี้ก็ลุยได้สบายเลยค่ะ เรื่องน้ำขึ้นน้ำลงน้ำทะเลหนุน หรือว่าเขื่อนปล่อยน้ำลงมาเนี่ยเป็นเหตุการณ์ปกติของชาวจังหวัดสมุทรสงครามนะคะเพราะบ้านเราอ่ะก็จะมีน้ำท่วมปีนึงอ่ะครั้งหรือสองครั้งแหม่มก็ไม่แน่ใจจำไม่ได้ ตอนเด็กๆอ่ะแหม่มจำได้ว่าบ้านเก่าแหม่มอ่ะเป็นบ้านใต้ถุนสูง ปีนั้นน่ะจำได้ว่าน้ำท่วมเยอะมากแหม่มอ่ะยังยืมเรือพระที่ใช้บิณฑบาตที่วัดนางพิมพ์มาพายเรือเล่นใต้ถุนบ้านเลย เด็กๆไม่รู้เรื่องหรอกว่ามันเป็นความเดือดร้อนอ่ะมันก็สนุกไปอีกแบบนึงน้ำขึ้นน้ำทะเลหนุนแบบนี้เต็มที่แค่ 4 ชั่วโมงเดี๋ยวสักพักน้ำก็ลงแล้ว แล้วมันก็ขึ้นมาใหม่เนี้ยเขาเรียกว่ามันเป็นธรรมชาติ หลังจากช่วงน้ำเยอะแบบเนี้ยสักพักอากาศก็จะหนาวแล้วงั้นแหม่มขอตัวไปเตรียมเสื้อกันหนาวก่อนนะคะใจเย็นๆจ้ะ ตรงนี้ตรงไหนเนี่ยลานจอดรถวัดเพชรฝั่งริมน้ำไงคะ มีน้ำท่วมไม่เยอะระดับตาตุ่ม ตรงนู้นน้ำก็ท่วมไม่ถึง ถ่ายวิดีโอแบบไม่ทันได้ดูนะ ไอตัวขาวๆเนี่ยมันตัวอะไร มันเป็นเงากล้องหรือมันเป็นพยาธิตัวเป็นงูตัวเล็ก ดีนะไม่โดนงูฉกรอดตายมาได้อีกวันหนึ่งแหม่มเอ้ย